สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเหรียญเด้อจ้าเนาะ นี่เหรียญ บ่รู้ว่าเป็นของประเทศหยังเด้อจ้านี่ แต่ฮู้ว่าเพิ่นมีหน้าตาสวยงามเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นแลกได้บ่เด้อจ้านี่ ถ้าพี่ๆ น้องๆ เข้ามาเบิ่งแล้วก็เห็น คอมเมนต์ไว้ให้แหน่เด้อจ้าว่าเพิ่นสามารถแลกได้บ่เนาะ ญิ๋งก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นเหรียญประเทศใดเด้อจ้านี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ 2 บาทนะจ้า แต่ญิ๋งเห็นเพิ่นสวยก็เลยจะสะสมไว้หลายๆ เหรียญเนาะ แต่เหรียญ 2 บาท ค่ะ พี่ๆ น้องๆ ย้านแบบหลงกะสามารถเอาปากกานะจ้านี่เนาะ เขียนไว้ว่าเหรียญ 2 บาท จะเขียนไว้ในนี้ เพื่อเวลาเฮาใส่เฮาจะบ่งงนะจ๊ะ แล้วก็จะมีอีกเหรียญจ้ะ เหรียญนี้สวยงามมากเลย 2016 นะจ๊ะนี่ 2016 บ่รู้ว่าเป็นของประเทศใดคือกันนะจ๊ะนี่ นี่ก็สวยดี แต่เหรียญนี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีมูลค่าหรือเปล่า เพราะว่าลูกค้าเพิ่นเอามาซื้อของนะจ๊ะนี่เนาะ ข้างหน้าของเพิ่นก็จะเป็นเขียนว่าเลข 1 สำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเหรียญสวยงามเลยจ้า ขอบคุณพี่น้องๆ สวัสดีจ้า